ร่วมสร้างบุญใหญ่1 ปีมีเพียง1 ครั้ง
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล
ขอเชิญร่วมทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีเพื่อรวบรวมปัจจัยซ่อมแซมศาลากุฏิสงฆ์ศาลาพักร้อนและสร้างห้องน้ำณวัดนางตะเคียนตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ตรงกับแรม 10 ค่ำเดือน 11 เวลา 13 นาฬิกาทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีประธานทอดกฐินโดยคุณเลิศชายอาจารย์ภัทรมนเอี่ยมสมบูรณ์ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรไตรละ 1,000 บาทได้รับวัตถุมงคลเป็นของที่ระลึก ด้วยทางวัดนางตะเคียนกำลังรวบรวมปัจจัยเพื่อใช้ในการซ่อมแซมศาลากุฏิสงฆ์ศาลาพักร้อนและสร้างห้องน้ำซึ่งต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมากร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาติดต่อสอบถามร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ทุกวันที่พระประหลัดอนันต์จันทปัญโยเจ้าอาวาสวัดนางตะเคียนโทร 085-186-3363 085-186-3363 หรือร่วมทำบุญโดยโอนเข้าบัญชีวัดนางตะเคียนธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 709-1-42207-4 ได้บุญใหญ่มากล้นได้กุศลเหลือหลายร่วมสร้างบุญใหญ่1 ปีมีเพียง1 ครั้งขอเชิญร่วมทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีเพื่อรวบรวมปัจจัยซ่อมแซมศาลากุฏิสงฆ์ศาลาพักร้อนและสร้างห้องน้ำณวัดนางตะเคียนตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 นี้เวลา 13 นาฬิการ่วมทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
กฐินทุกวัดพุทธบัญญัติทุกปี เลิกงามยามดีหลังออกพรรษานี้ทั่วกัน กฐินสามัคคีประเพณีไทยดำรง ก่อนลอยกระทงจัดได้ยิ่งใหญ่